แบบนี้ล่ะเป็นไง ฉันกับฟูคุงจะจับกลุ่มกันเพียงสองคน ฟูคุงเหรอ ฉันตัดสินใจแต่แรกแล้ว ว่าจะเที่ยวกับคนที่ชอบ นายไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธหรอกย่า นิโนะ เธออย่าตัดสินเอาเองสิ ฟูคุงน่ะเงียบไปเลย ฟูคุงเหรอ ฉัน ฉัน ฉัน
ドキドキ気持ちあふれてく単純な歌。
สวัสดีครับ พบกับผม zeroman v2 กันอีกเช่นเคย วันนี้ผมก็จะมาสปอยเจ้าสาวผมเป็นแฝดห้าตอนที่สิบกันนะครับ เอาล่ะ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วก็เชิญไปรับชมกันได้เลยครับ ความเดิมตอนที่แล้ว อิจิกะเธอนั้นก็ได้ปลอมตัวเป็นมิคุไปสารภาพรักกับฟุทาโร่ทำให้ฟุทาโร่เขานั้นตกใจมาก จากนั้นภาพก็ตัดกลับมาอีกวันหนึ่งฟุทาโร่เขาก็กำลังเข้าห้องน้ำ ตอนนั้นเองทาเคดะผู้ที่สอบได้คะแนนอันดับหนึ่งของห้องแทนที่ฟุทาโร่เขาก็เข้ามาชวนคุยเรื่องของพวกห้าสาว และเขาก็บอกว่าพ่อของเขานั้นสนิทกับพ่อของพวกห้าสาว และจากการที่ฟุทาโร่นั้นหล่นจากการเป็นอันดับหนึ่งก็ทำให้พ่อของพวกห้าสาว มีความคิดที่จะเปลี่ยนติวเตอร์คนใหม่เป็นเขาที่เพิ่งได้อันดับหนึ่งแทน จากนั้นเขาก็แสดงความดีใจใหญ่ที่สามารถเอาชนะฟูทาโร่ได้ แต่ฟูทาโร่มันก็ไม่สะทกสะท้าน บอกว่าว่าแต่นายเป็นใครที่ผ่านมาฉันได้แต่คะแนนเต็มมาตลอด ฉันเลยไม่สนใจพวกได้อันดับสองลงไป จากคำพูดนี้ก็ทำเอาทาเคดะเนี่ยช็อกเลย จากนั้นเขาจึงตามฟูทาโร่มาหาพวกห้าสาวด้วย แล้วประกาศบอกว่าอย่างพวกเธอน่ะมีแต่จะถ่วงแข้งถ่วงขาอุเอสึงิคุงเท่านั้นแหละที่คะแนนสอบของเขาตกลงทั้งหมดมันก็เป็นความผิดของพวกเธอ พวกเธอน่ะทำให้เขากลายเป็นคนธรรมดา ฟูทาโร่ที่ได้ยินแบบนั้นก็โชว์แมนออกโรงปกป้องพวกสาวๆทันที ก็ตามนั้นแหละ แต่จนหน้าร้อนปีที่แล้ว ถ้าฉันไม่ได้รับงานนั้น ฉันเองก็คงเป็นคนที่เอาแต่ท่องจำเรียนหนังสือ ตั้งแต่ต้นจนจบ และจะไม่รู้มาก่อนเลยว่า ในโลกนี้ยังมียายโง่พวกนี้อยู่ ตราบใดที่ยายบ้องพวกนี้ยังคงต้องการฉัน ฉันก็จะเอาด้วย ฟูทาโร่ ทาเคดะที่ได้ฟังแบบนั้น เขาจึงพูดว่า ถ้านายพูดขนาดนั้นแล้วก็ช่วยแสดงให้เห็นผลลัพธ์ด้วยสิ ในการสอบทั่วประเทศที่จะถึงนี้ ถ้านายไม่ติดอันดับภายในเลขสองหลักแล้วก็จะช่วยยอมรับได้ไหม ฟูทาโร่เขาก็พูดสวนกลับไปทันทีเลยว่า เลขสองหลักเหรอ ต้องเลขหลักเดียวเท่านั้น ฉันน่ะจะคว้าเลขตัวเดียวในการสอบทั่วประเทศให้ได้ เพื่อที่จะพิสูจน์ว่ายายพวกนี้ไม่ใช่ตัวถ่วงแข้งถ่วงขา และหลังจากที่ฟูทาโร่เขาพูดไปแบบนั้น เขาจึงต้องพยายามเรียนอย่างหนักเพื่อสอบของตัวเอง และติวพวกห้าสาวไปด้วย ทำให้เขาเนี่ยดูท่าทางเหนื่อยมาก จนมิคุเนี่ยเป็นห่วง บอกว่าฟูทาโร่ไม่เป็นไรใช่ไหม เขาคงไม่เป็นไรหรอก เพราะงั้นเรื่องของขวัญวันเกิดของฟูทาโร่คุงน่ะลืมไปสักพักก่อนละกันเนอะ จากนั้นอิจิกะเธอก็เดินไป และแอบนึกในใจอย่างขี้โกงว่าเธอจะบอกให้ทุกคนยังไม่ต้องให้ของขวัญฟูทาโร่ด้วยการอ้างว่ามันอาจจะทำให้ฟูทาโร่เสียสมาธิ แต่จริงๆแล้วเธอก็กะจะแอบให้คนเดียวเพื่อเป็นการทำคะแนน จังหวะนั้นเอง เธอก็ได้เดินไปเจอกับนิโนะยืนถือของขวัญมาพอดี นิโนะนั่นมันอะไรน่ะ เอ๊ะ มันคือโรมาที่ช่วยผ่อนคลายน่ะ วันเกิดของหมอนั่นทั้งที จากนั้นเธอก็ทำหน้าฟินใหญ่ อิจิกะนี่ก็บอกว่าลืมไปสนิทเลยว่าเบรกของนิโนะน่ะมันพังไปแล้ว จากนั้นนิโนะเธอก็บอกว่าแล้วเธอล่ะ เธอเองก็เตรียมไว้เหมือนกันนี่ ของขวัญน่ะ อิจิกะเธอจึงหยิบของขวัญของเธอออกมา และนิโนะเธอก็บอกว่ามีเรื่องหนึ่งที่ฉันต้องเคลียร์ วันสุดท้ายของการไปท่องเที่ยว ตอนนั้นฉันขอร้องให้เธอช่วยหยุดป้าป่าให้ แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ไม่ทำ มีอะไรจะแก้ตัวไหมยะ นิโนะนิโนะน่ะ ชอบฟูทาโร่คุงมากไหม ชอบมากสิ ฉันเองก็ด้วย นิโนะที่ได้ยินนี่ก็ถึงกับสะอึก แม้จะรู้สึกผิดกับนิโนะแต่ว่าฉันไม่คิดจะยกให้เธอหรอกนะ ฮึเป็นแค่พี่คนโตน่ะ ทำตัวเหนือกว่าซะจริงนะ จากนั้นพวกเธอก็ทะเลาะกันเรื่องของขวัญว่าของใครดีกว่ากันมาตลอดทาง จนมาถึงห้องสมุด แล้วก็ได้รู้ความจริงว่าโยซึบะก็จะแอบให้ของขวัญเหมือนกัน โดยของโยซึบะจะเป็นการพับนกกระเรียนกระดาษที่มีไว้สำหรับอวยพร ให้คนมีสุขภาพแข็งแรง และโยซึบะพอเธอถูกจับได้ว่าจะแอบให้ของขวัญคนเดียว เธอก็รู้สึกผิดจนร้องไห้ดังลั่น แล้วบอกว่าฉันให้อภัยตัวเองไม่ได้หรอกค่ะ คนที่ไม่รักษาสัญญานี่มันเลวที่สุดเลยค่ะ นิโนะกับอิจิกะที่ได้ฟังนี่ก็เหวอเลย รวมไปถึงมิคุ เธอที่ได้ยินแบบนั้นก็สารภาพออกมาว่า โทษที อันนี้คือคูปองเข้ายิม ตอนแรกคิดว่าจะชวนฟูทาโร่ไปด้วยกัน ขอโทษที่แอบทำลับๆนะ สุดท้ายอิจิกะ เธอจึงตกลงกับทุกคนใหม่บอกว่า งั้นเอางี้ ถ้าให้ก่อนสอบก็คงจะเป็นการรบกวนฟูทาโร่คุง เอาไว้รอสอบเสร็จ พวกเราค่อยให้พร้อมกันเนอะ จากนั้นก็ตัดมาด้านฟูทาโร่ เขานี่ก็กำลังสภาพย่ำแย่เลยนะครับ ทบทวนบทเรียนจนเผลอหลับ ระหว่างนั้นอิซึกิก็เอาเครื่องดื่มชูกำลังมาให้ แล้วบอกว่าเหนื่อยหน่อยนะคะ ฟูทาโร่เขาก็บอกว่าฉันไม่ได้เหนื่อยสักหน่อย คิดว่าฉันเป็นใครกัน เมื่อวันก่อนฉันแวะไปหาคุณชิโมดะที่เป็นอาจารย์สอนติวเตอร์ค่ะ จะเรียกว่าเป็นงานพาร์ทไทม์ก็ได้ค่ะ แต่ฉันตั้งใจว่าในขณะที่ช่วยงาน ฉันก็จะตั้งเป้าเพิ่มทักษะการเรียนไปด้วยค่ะ เพื่อฝันในอนาคต หลังจากจบการศึกษาไป ฉันอยากจะลองดูสถานที่ทำงานของสถาบันการศึกษาค่ะ อิซึกิ เธอก็พูดออกไป แบบสั่นๆอายๆแต่จังหวะนั้นฟูทาโร่มันก็ดันหลับเฉย จากนั้นเขาก็ตื่นขึ้นมาพบกับนกกระเรียนห้าตัว ซึ่งมันพับจากกระดาษคะแนนข้อสอบของพวกห้าสาว ทำให้ฟูทาโร่เขารู้สึกว่านี่ฉันไม่ใช่ตัวคนเดียวสินะยายบองพวกนั้นก็กำลังพยายามอยู่เช่นกัน ฉันจะต้องทำให้ได้ และจากนั้นต่อมาฟูทาโร่เขาก็ได้สอบทั่วประเทศจนเสร็จ และผลก็ออกมา ทาเคดะเขาจึงเอาผลลัพธ์ไปรายงานให้คุณพ่อของพวกห้าสาวฟัง ซึ่งเขานั้นสอบได้อันดับแปดของประเทศ ส่วนฟูทาโร่เขานั้นสอบได้อันดับที่สามของประเทศ จากนั้นก็ตัดมาร้านขนมปังที่มีครูทำงาน ยศบะพอเธอเห็นของที่มีครูทำ เธอก็แซวว่านี่ร้านขายขนมปังใช่ไหมคะ ไม่ใช่ร้านขายหินสินะ ทำไมมิคุเนี่ยเสียกำลังใจ ยศบะเธอจึงพยายามพูดปลอบ จนสุดท้ายมิคุนั้นก็ทำสิ่งที่เรียกว่าขนมปังออกมาจนได้ ถึงแม้รสชาติมันจะยังไม่ดีก็เถอะ แต่เธอก็รู้สึกพอใจกับความก้าวหน้า และเธอก็กะจะทำเจ้าสิ่งนี้ให้ฟูทาโร่กินตอนเที่ยง ในวันที่ไปทัศนศึกษา และบอกว่าถ้าจะลุกก็ต้องลุกให้ร้อนแรงดั่งไฟ แล้วเธอก็บอกอีกว่า แต่ก็มีปัญหาอีกอย่าง คือถ้าไม่ได้อยู่กลุ่มเดียวกับฟูทาโร่ก็อาจจะไม่ได้ทานข้าวด้วยกัน มิคุไว้ใจฉันได้เลยค่ะ จากนั้นก็ตัดกลับมาที่บ้านของฟูทาโร่ ไลฮะ เธอก็บ่นพี่จ๋าของตัวเองว่า โธ่พี่จ๋าแล้วก็อุตส่าห์เป็นวันหยุดนั่งติดโต๊ะอยู่ได้ ฟูทาโร่เขาก็ตอบกลับไปว่า แล้วถ้าไม่ให้ฉันเรียนจะให้ฉันทำอะไรล่ะ อ่า ใช่แล้ว เพื่อตอบแทนเรื่องวันเกิดคราวก่อน อ่ะ นี่ของขวัญให้หนูเหรอ คืออะไรอ่ะ และฟูทาโร่เขาก็เอาเลคเชอร์สำหรับการติวสอบให้ไลฮะ ไลฮะพอเห็นเธอก็บอกว่าไม่เอาอ่ะ หนูไม่อยากได้ ยิ่งไปกว่านั้น พี่จ๋าน่ะทำอะไรเพื่อคุณยศบะเถอะ เลื่อนชั้นขึ้นมาแล้ว แต่ยังทำตัวไม่ได้เรื่องอีก พี่จ๋าเนี่ย จากนั้นฟูทาโร่ที่เจอไลฮะด่า เขาจึงนัดยศบะออกมา เอ๊ะ ของที่จะให้ฉันงั้นเหรอคะ ใช่ เพียงแต่ฉันมีงบแค่ หนึ่งพันห้าร้อย เยนเท่านั้นนะ จากนั้นทั้งคู่จึงเดินมาซื้อของกัน ยศบะเธอก็บอกว่า วันนี้ต้องเป็นวันดีแน่เลยค่ะ เดทไงล่ะ เดท และจังหวะนั้นเธอก็นึกภาพของพี่น้องคนอื่นขึ้นมาในหัว และจากนั้นเธอก็พาฟูทาโร่ไปหลายที่ ทั้งร้านอาหารที่อิซึกิชอบไป ร้านสปาที่มิคุใช้บริการประจำ แล้วยังซื้อเสื้อที่นิโนะน่าจะชอบอีก จนฟูทาโร่เนี่ยเขาถามว่า นี่ยสึบะ ของที่เธอต้องการน่ะ คืออะไร ทุกอย่างที่เธอทำมาทั้งหมดวันนี้ไม่ว่าอันไหนก็ไม่ใช่สิ่งที่เธออยากได้เลย เออ รอสักครู่นะคะ คุณเวซึงิ ของที่ฉันอยากได้คืออะไรกันนะคะ จากนั้นอีกด้าน พวกสาวๆที่เหลือก็สงสัยว่าวันนี้ยสึบะหายไปไหนทั้งวัน และอิซึกิเธอก็กำลังจะเอาของไปเก็บ จังหวะนั้นอิจิกะเธอก็เห็นว่าอิซึกิทำอะไรตกไว้ เธอจึงหยิบขึ้นมาดู ปรากฏว่ามันเป็นรูปของเรนะกับฟูทาโร่สมัยเด็กนะครับ จากนั้นกลับมาด้านโยซึบะกับฟูทาโร่ พวกเขาทั้งคู่นั้นก็ได้มาที่สนามเด็กเล่น และฟูทาโร่เขาก็ขึ้นเล่นชิงช้า จนทำให้โยซึบะเนี่ยมาเล่นตาม แล้วเธอเนี่ยก็เหวี่ยงตัวสุดแรงไปข้างหน้า แล้วบอกว่า ว้าว ฉันได้สถิติใหม่เลยค่ะ คุณเอซึงิน่ะ จะกระโดดมาถึงนี่ได้ไหมคะ นี่เธอ อย่ามาดูถูกกันนะ ฟูทาโร่ที่ได้ยินแบบนั้นก็ออกแรงสุดเหวี่ยง จนสุดท้ายเนี่ยมันก็มาแค่รองเท้านะครับ ส่วนตัวเนี่ยค้างอยู่ด้านบนแบบนี้ โยซึบะเธอก็ตกใจจัด คุณอุเอซึงิคะ แต่ฟูทาโร่เนี่ยเขาก็กลับขำแบบสุดๆ เธอเห็นใช่ไหมว่าเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ โยซึบะที่เห็นฟูทาโร่ยิ้มแล้วหัวเราะแบบนั้น เธอก็นึกถึงคำถามที่ฟูทาโร่ถามเธอว่า เธอน่ะต้องการอยากได้อะไรหรอ ก่อนที่เธอจะยิ้มแล้วบอกว่าทำอะไรอยู่คะ รีบกลับกันเถอะค่ะ อืม แต่สุดท้ายฉันก็ไม่ได้ให้อะไรเธอเลย งั้นถ้าไม่รังเกียจแล้วก็ อ่ะ นี่โยซึบะที่ได้ยินแบบนั้น เธอก็หัวเราะแล้วบอกว่า สมกับเป็นคุณเอซึงิเลยค่ะ แต่ว่าฉันน่ะได้ของที่อยากได้มาแล้วล่ะค่ะ งั้นเหรอ ไว้มาใหม่กันอีกนะคะ จากนั้นก็ตัดมาวันรุ่งขึ้น พวกห้าสาวนี่ก็มากันพร้อมหน้าพร้อมตา มิคุเธอก็พูดขึ้นมาก่อนว่า ก่อนอื่น ฉันอยากจะพูดเรื่องทัศนศึกษาน่ะ ฟูทาโร่ นายตัดสินใจหรือยัง ว่าจะอยู่กลุ่มกับใคร คือไอ้กลุ่มทัศนศึกษาที่มิคุพูดถึงเนี่ย มันจับกลุ่มกันได้แค่ห้าคนนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้อิจิกะเธอก็แอบขอร้องกับโยซึบะว่าให้จัดเป็นสามกลุ่ม กลุ่มโยซึบะ กลุ่มฟูทาโร่ และกลุ่มอิจิกะ ด้วยเหตุนี้เองโยซึบะเธอจึงลำบากใจ เพราะเธอเองก็สัญญาไว้ว่าจะช่วยให้มิคุอยู่กลุ่มเดียวกับฟูทาโร่เช่นกัน มิคุเอง อิจิกะเองก็ด้วย แล้วอิซึกิกับนิโนะล่ะคะ ถ้าพี่น้องไม่อยู่ด้วยกัน ใช่แล้วค่ะ มาถึงขนาดนี้แล้ว ทุกคนมาอยู่ด้วยกันเถอะค่ะ ก็คือทุกคนนอกจากฉันไงคะ เท่านี้ก็แก้ปัญหาได้แล้วค่ะ โยซึบะทำแบบนั้นไม่ได้นะ โยซึบะที่ได้ยินแบบนั้น เธอก็ยิ้มแล้วบอกว่า มีปัญหาอะไรงั้นเหรอคะ นั่นสินะ เรื่องแบบนั้นน่ะ ไม่มีใครต้องการหรอกย่า แบบนี้ล่ะเป็นไง ฉันกับฟูคุงจะจับกลุ่มกันเพียงสองคน ฟูคุงเหรอ ฉันตัดสินใจแต่แรกแล้ว ว่าจะเที่ยวกับคนที่ชอบ นายไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธหรอกย่า นิโนะ เธออย่าตัดสินเอาเองสิ ฟูคุงน่ะเงียบไปเลย ฟูคุงเหรอ ฉัน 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 ถ้ามีเรื่องจะพูดก็พูดออกมาสิยะ เป็นอันตกลงแล้วนะ นี่อย่าตกลงเอาเองสิ นี่ฟังนะ จงสำนึกบุญคุณซะ ที่นายได้เดทกับฉันน่ะ แต่ถึงแม้นิโนะจะพูดไปอย่างนั้น แต่สุดท้ายฟูทาโร่เขาก็หักมุมบอกว่า เออ คือฉันตกลงว่าฉันจะจับกลุ่มกับเพื่อนผู้ชายในห้องไปแล้วน่ะ และด้วยเหตุนี้เองทำให้พี่น้องห้าคนก็มาอยู่ด้วยกันอีกจนได้ ทำไมถึงกลายเป็นแบบนี้ไปได้ล่ะยะ จบลงแบบนี้ทุกทีสินะ บรรยากาศไม่ดีเลยค่ะ แล้วจากนั้นก็ตัดจบไปนะครับ สงครามเริ่มจะดุเดือดขึ้นทุกทีแล้ว คนไหนจะเป็นฝ่ายได้สมหวังก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ผม zeroman v2 ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ